สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกนะฮะ เริ่มต้นกันที่ โอ้โห ข่าวดีข่าวเด่นข่าวดัง ข่าวดีซะเหลือเกินนะฮะเพื่อนๆ Here we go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  เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับเบนจามินเซโก้นะฮะ โอ้โห ตกลงเงื่อนไข ส่วนตัว ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะฮะ อัปเดตจาก นักข่าวชื่อดังเพียงหนึ่งอย่างฟาบริซิโอโรมาโนนะฮะ โอ้โห ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย ในที่สุดก็ here we go เร็วเกินคาดนะฮะสำหรับเบนจามินเซโก้นะฮะ โดยเบนจามินเซโก้นะฮะ จะย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ โดยสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงกับทางอาร์เบไลป์ซิกนะฮะ ในราคา เจ็ดสิบหกจุดห้า ล้านยูโรนะฮะ บวก add-on อีก แปดจุดห้า ล้านยูโรนะฮะ และทั้งนี้ทั้งนั้นเบนจามินเซโก้จะตกลงสัญญากับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจนถึงปี สองพัน สามสิบ เลยนะฮะ โอ้โห เซ เบนจามินเซโก้นะฮะ ยืนยันเมื่อวัน อังคารที่ผ่านมาว่าเขาต้องการ เซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะฮะ และไม่สนใจกับทางนิวคาสเซิลเลยนะฮะ ถึงแม้ว่านิวคาสเซิลจะยื่นค่าตัวอย่างมหาศาลมามากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามนะฮะ จังซี่ละฮะ จังซี่ละฮะ เขาจึงว่านักเตะมีใจนะฮะ บอกว่าทีมใดเขาสิยื่นหลายกว่าเขาก็ยัง มักและก็ฮักในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ถือว่าการที่บ่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้มันเฮ็ดให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฮานะฮะ ได้นักเตะที่ฮักและก็มักอยากมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฮาทั้งสามคนเลยนะฮะบ่ว่าจะเป็น เบนจามินเซโก้นะฮะกองมากองหน้าใหม่ป้ายแดงของเฮานะฮะ แล้วก็เอมเบอร์โมนะฮะ โอ้โห ปีกจี๊ดจ๊าดของเฮานะฮะ แล้วก็คุณยาด้วยนะฮะ โอ้โห สามผู้เล่นนี่ถือว่ามีใจฮักและก็มักในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีหลีนะฮะ ถึงแม้จะบ่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามนะฮะ แล้วก็มีหลายทีมที่เข้ามายื่นข้อเสนอเกทับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฮานะฮะ แต่ว่าเขาเหล่านี้ก็บ่เลือกไป สโมสรเหล่านั้นนะฮะ <coughs> เขายังฮักและก็ มักและก็รอแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นนะฮะ โอ้โห ถือว่าเป็นผล ดีพอยได้เลยนี่นะฮะว่าชีนี่ฮะ เอาจังไดก็ ขาได้มาอยู่แล้วก็พยายามผลิตสกอร์แล้วก็เล่นได้เต็มที่ ปลุกสร้างรับไหลตัวนี้ปลุกสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวนี้ให้ขึ้นมาพังงาดให้ได้เด้อครับ สามประสานสุดยอดคอยฝากไว้กับพวกเจ้าอีหลีเด้อนะ เพื่อนๆลองคิดเบิ่งฮะ ถ้าหากว่ากองหน้าเป็นเบนจามินเซโก้นะฮะ แล้วก็ ปีกซ้ายนี่ก็เป็น กุนยาและปีกขวาเป็นอาร์เบอร์โมสินะฮะ มันสิสุดยอดขนาดใดฮะ มีโตปอนอย่างบูโน่เฟอร์นันเดสสินะโอ้โห แล้วก็มี ดินเข่าขากับอามาดดิยาโลอีก โอ้โห ผมละคิดบ่ออกเลยฮะ จังไดก็ top four ปีนี้ต้องมีเฮาหนึ่งในหั้นแน่นอน <laughs> อาจจะไดก็ขอให้สู้เสือไว้ๆเด้อฮะ แล้วก็คิดว่าเบนจามินเซโกจะ เดินทางมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อตรวจร่างกายอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ และที่ข่าวต่อมานะฮะ โอ้โห แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ สนใจ บาเลบ้านะฮะ กองกลางของทางไบรตันนะฮะ โอ้โห โดยที่ทางไบรตันนะฮะ ตั้งค่าตัวของ บาเลบ้าไว้สูงถึง เก้าสิบ ล้าน ยูโรบวก add-on อีก สิบ ล้านยูโรเลยนะฮะ โอ้โห ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราประเมินค่าตัวของเขาไว้เพียงแค่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะฮะ โอ้โห บาเลบ้านี้จะต้อง น้องขอให้กับทางไบรตันนะฮะ ลดค่าตัวลงมานะฮะ ถ้าหากอยากจะย้ายไปร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ และหลายสำนักก็เล่นกันมาเยอะมากเลยนะฮะ ว่า บาเลบ้านี่เป็นตัวเลือกที่กองกลางที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา อยากได้มากเลยนะฮะ เพราะทางอมรินทร์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจะ ต้องมีกองกลาง ตัวรุกที่ดีอีกสักคนหนึ่งนะฮะ โดยหนึ่งในนั้นก็คือ บาเลบ้านี่นะฮะ ที่ หมายตาไว้นะฮะ โอ้โห สัญญากับทางไบรตันกันยังหลายอยู่นะฮะ แถมเป็นผู้เล่นที่กำลัง ฟอร์มร้อนแรงอีกซะด้วยนะฮะ ไบรตันซื้อมายังใส่ยังบ่คุ้มเลยนะฮะ แถมฟอร์มดีด้วยนะฮะ โอ้โห มันคือสิเป็นเรื่องยากแท้เนาะสำหรับดึงตัวของ บาเลบ้านี่เนาะ แต่ก็ว่าบ่ได้ฮะ ขนาดเบนจามินซิโก้ที่ว่าแอดคิดว่า คือสิเป็นไปได้ยากกะ ยังมีข่าวปึบปึ๊บปั๊บนะฮะ บึดเดียวนะฮะ ประมาณมือสองมือก็ here we go แล้วสินะฮะ ก็ว่าบ่ได้ อย่าว่าแมนเชสเตอร์เฮาบ่มีเงินนะฮะ แมนเชสเตอร์เฮามีเงินอยู่เนี่ยฮะ แต่ว่า มันต้องมีจังหวะและโอกาสในการยื่นข้อเสนอนะฮะ จังไดก็ขอให้ทางทีมซื้อขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฮา ดึงตัวมาให้ได้ฮะ ซึ่งเบิ่งฟอร์มแล้วก็ รู้สึกว่าพลิก พลิกบานดีซะเหลือเกินนะฮะ แถมจ่ายแต่ละลูกนี่โอ้โหเสียบคมมากเลยนะฮะ โอกาสเป็นประตูนี่เกือบว่า ทุกลูกที่เขา อ่า แทงบอลเลยนะฮะ แถมกระซากลากเลื่อยข้างกลางนี่ก็โอ้โหถือว่าแน่นปึกเลยนะฮะ เพิ่มพลิกจากรุกเป็นรับได้อย่างสุดยอดเลยนะฮะ คนนี้นะฮะ ถ้าได้มานี่รับรองว่าสแดวแนวแน่นอนเลยนะฮะ กองหน้ามีแตะนางดีขาดองดองทายิ่งเลยนะมาสินะฮะ และอีกข่าวต่อมานะฮะ โอ้โห ไอ้หนูกานาโชนะฮะ ยิ้มเป็นเวนเป็นเวนเลยนะฮะ มีความสุขแห้งนะฮะ เพิ่นสิได้ย้ายไปแม่นไปทีมเชลซีแล้วนะฮะ มีข่าวเขาเล่นกันมานะฮะ ว่าหลายสำนักก็เล่นกันมาว่าเชลซีได้เจรจาโดยตรงแล้วนะฮะ กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อขอซื้ออเลฮันโดกานาโชนะฮะ โดย ต้องการค่าตัวของปีก วัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ อยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์นะฮะ ที่ทางเชลซียื่นมานะฮะ แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา คิดว่า ค่าตัวของกานาโซต้องเยอะกว่านั้นนะฮะ สี่สิบ ล้านปอนด์นี่มันน้อยเกินไปนะฮะ ถ้าอยากได้ก็ต้องทุ่มๆแน่เชลซีก็ได้เนาะ เห็นว่าเป็นแชมป์สโมสรโลกก็ได้ เจียดมาแค่นี้นี่ซื้อกานาโซนี่จักห้าสิบล้านบอกหรือว่าหกสิบล้านปอนด์นี่บ่ได้บ่เนาะเนาะพอได้ต่อทุน ไปซื้อบาเลบาในจังบาทนี่เนาะคือสิคักเนาะ และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบใจเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางมาด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมกอดด้วยนะฮะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ